คุณเคยเชื่อไหมว่ากรอบป้ายทะเบียนก็กลายเป็นเครื่องรางเสริมดวงได้ ลูกค้าของเราท่านนี้เพิ่งออกรถใหม่ป้ายแดง แต่อยากได้ความมั่นใจเวลาเดินทาง เลยเลือกที่จะสั่งทำกรอบป้ายกับทางร้านเรา โดยบีบมาแค่ 3 ประโยค อยากได้มังกรกรอบสีแดงสด แล้วก็คำอวยพรมงคล ทีมกราฟิกจัดเต็ม ทางเราก็ออกแบบให้เลือกทั้งหมด 3 แบบเลยค่ะ แบบที่ 1 ใช้เป็นโทนแดงทองสุดหรู มีมังกรด้านขวา แล้วตัวอักษรมงคลด้านซ้าย รวมๆแล้วดูทรงพลังอลังการ แบบที่ 2 เป็นสไตล์หมึกจีนขาวดำ มีมังกรคู่กับเจดีย์ญี่ปุ่น จะออกแบบขลังๆมงคลเท่ไปอีกแบบ แบบที่ 3 จัดแดงทองคู่มังกรซ้ายขวา สร้างสมดุลเหยินหยาง รวมๆแล้วดูพลังงานเต็มกรอบเลย แต่สุดท้ายนี้ลูกค้าก็เลือก แบบที่ 2 เพราะชอบกลิ่นอายญี่ปุ่นนิดๆค่ะ ทุกกรอบป้ายของเรานะคะ ใช้เป็นเครื่องสกรีน UV รุ่นใหม่ล่าสุด สีสดคมชัดทนแดดไม่ซีดไม่ลอก แถมรับประกัน 1 ปีเต็ม และทุกชิ้นเรายังแพ็คอย่างพรีเมียม ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน พร้อมชุดน็อตครบ พิเศษสุด ทักมาตอนนี้ที่กรอบป้ายทะเบียนตามสั่ง JDM รับฟรีแผ่นน้ำหอมปรับอากาศกลิ่นหรู ที่จะทำให้ทุกการเดินทางของคุณพิเศษยิ่งกว่าเคย